ค่ะ ก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆ ของวันที่ 19 แล้วเนาะค่ะ 19 หรือ 18 ค่ะ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ เนาะค่ะ แตงโมก็สิได้ขึ้นหอหาปู่ตา เพื่อให้พี่น้องเราได้รับชมรับฟังเสียงของปู่ตาเราเนาะ ว่ามื้อนี้ปู่ตาสิให้แนวทางกับลูกกับหลานจั่งใดค่ะ ก็จั่งค่อยกดติดตามไว้ค่ะ หรือจะเตรียมสมุดปากกาไปพร้อมกับทางช่องเนาะค่ะ แต่ถ้าบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราไปรับชมรับฟังปู่ตาพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดี FC สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ทั่วหน้าทั่วตากัน
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 19 เนาะ
ครับ
วันโกนซ้ำติ แม่นบ่ มื้อวันที่ 20 วันพระเนาะ มื้ออื่นค่ะ มื้อวันพระก็คือหยุดเนาะค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็แม่ครูก็สิพาไปวัดเนาะค่ะ ไปวัด วัดบ้านมืดเนาะค่ะ
ครับผม
วัดปู่เททอง มื้อนี้ก็สั่งหินแล้วนะคะ
ครับ
สั่งหินไปเท เพราะว่ามันสิแดดๆ นะคะ
ครับ
สั่งหินไปเทพร้อมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ไปเบิ่งอันท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณว่าสวยงามขนาดใด
ครับผม
แล้วแม่ครูก็สิเทยื่นออกมานะคะ เวลารำถวายจั่งซี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็สิได้สร้างท้าวกุเวรต่ออีกเนาะค่ะ
ครับผม
ให้รอวันที่ 1 ซะก่อน ให้ได้โชคซะก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
ซุมนั้นก็เฮ็ดไปซะก่อน เพราะว่าห้องน้ำกำลังสิเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ทุบแล้วล่ะ มื้อนี้ช่างไปทุบก็อาจสิแล้ว ทุบแล้วก็สิเทหินเทหยังเนาะค่ะ
ครับผม
วางแป้นวางหยังให้มันเรียบร้อย มันหลายอย่าง แล้วก็เดินสายไฟนะคะ เดินสายไฟในโบสถ์ค่ะกำลังให้ช่างเฮ็ดแต่มื้อวานนี่เนาะค่ะ
ครับ เฮ็ดแต่มื้อวานนี่ครับ
เออ มันซั่วสิแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็สิต่อออกมาปลั๊กข้างนอกนำ
เดินสายไฟติดพัดลมเรียบร้อยครับผม
ติดพัดลมบางหันมันร้อนหลาย
ครับ ร้อนหลาย
ช่างก็เฮ็ดบ่แล้วบางหนึ่งหั่น ครับ บัดนี้ก็ได้ช่างใหม่มาเฮ็ดอีกแล้วค่ะ
ช่างผู้ก่อนเฮ็ด ค่ะ บ่สำเร็จลุล่วง ครับ
บัดนี้ก็เฮ็ดใหม่ บัดนี้มันมีปลั๊กเสียบฟืนเสียบไฟ เวลาเป็นการเป็นงานแม่นบ่ล่ะ เฮาก็สิได้นั่นง่าย เพราะว่าต้องไปเฮ็ดใหม่หมด บูรณะใหม่หมดน่ะค่ะ เพราะว่ามันบ่มีผู้ดำเนินเนาะค่ะ ครับ ดำเนินงานก็ เพิ่นก็คือมอบหมายให้แม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็ได้ไปเฮ็ดไปสร้างหลายอย่าง บางสิ่งบางอย่างก็อาจสิบ่ได้แจ้งว่ายอดเงินเท่านี้เท่านี้เอาไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ คือจั่งมื้อนี้แม่ครูก็สิไปถมหินไว้จัก 10 รถ 20 รถจั่งซี้นะคะ พร้อมเกตแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วก็สิให้ช่างเพิ่นทุบห้องน้ำให้แล้วมื้อนี้นะคะให้แล้วมื้อนี้ก็สิได้เริ่มสร้างเริ่มเฮ็ดเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ นั่นล่ะ จั่งรอติดตามแล้วมื้อนี้ปู่สิว่าจั่งใด เพราะว่าสิว่าสิไปจุดธูปนะคะ
ครับ
ไปจุดธูปปู่สิว่าจั่งใดเนาะ
ครับผม
อันนาคน้อยเอาไว้แล้วไปแนวปู่ให้จุดมื้อวาน เพราะว่ามื้อวานฝนตก
ครับผม
แสดงว่าเพิ่นบ่ให้
ครับ เพราะว่าปู่ว่าปู่เวสสุวรรณบ่อยู่ว่าซั่นวานนี่ครับผม
แม่น
เพิ่นเลยบ่ให้ไป
นิมนต์ปู่เนาะบัดนี้
ครับผม
ค่ะ
สาธุ สาธุ
เออ มาอึงอ่างมากเนาะ ฮัลโหลเทส ฮัลโหลเทส
ค่ะปู่
โหล โหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เทส เทส เออ ผ่าน นิมนต์ นิมนต์ปู่ตา ปู่ชีผ้าขาว ปู่ภูมิ ปู่ปกคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้าน เจ้าช่อง มื้อนี้เสียงดีแล้วเด้อ
เสียงดีแล้วบ่ปู่
เออ เสียงดีแล้ว ฮัลโหล ถึงบ่
ครับ
เวลาเขาสิบอกเขาต้องฮัลโหลก่อนแม่นบ่
ครับปู่
แม้แต่โทรศัพท์หาอีนางเขียวฮัลโหลคือกันนะ
ฮัลโหลติปู่
เออ ต้องฮัลโหลซะก่อน ว่ามันหกโหลนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าจังซี่นะ
โอ้ ครับผม
ว่าจะรับโทรศัพท์ คืออีนางน้อย คือกันอีนางน้อย ฮัลโหล ผู้ใดเนาะ ฮัลโหล อยู่จังซี่แหม เรื่องคือกัน
ครับปู่
รับโทรศัพท์บ่มีไผดอกว่า บ่ว่าฮัลโหลเนาะ มาเปิดจังซั่น ต้องทดสอบเสียงเสียก่อน วันนี้วันที่ 19 เหมือนมื้อเหมือนเว็น
โดน 12
เป็นจังไดอาหารการกิน ผ่านมาเด้อ
ผ่านอยู่ครับ แซ่บอยู่ปู่
อาหารการกินลูกหลาน เออ ได้กินไหม ได้กินไหมเมื่อวาน
ค่ะ
ได้กินอยู่ครับ
เออ ได้กิน ครับ เป็นบางคนเนาะ
ครับ โจรปล้นเต็มที่เลยปู่ 19
เออ จังซั่นแหล้ว
ครับผม
มันก็มึงมองเอาคือนั่นแหละ
ครับ
เออ ดวงดีได้ ดวงร้ายเสีย
ติปเสี้ยง ปู่ให้ติปเสี้ยงแขกได้อีหลีแม่ปู่
เออ ได้อยู่บ่
ครับ
เสี้ยงแขกเอาบ่ล่ะ
จักเด้อบาดนี้ปู่ แล้วแต่บุญ แล้วแต่วาส ครับผม แล้วแต่วาสนาเพิ่นนะปู่
เออ บุญไผบุญมันเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เว้าไปแล้วคือนึกพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อนี่ล่ะ
ครับผม
การกินการทาน แบ่งปันกันบ่มีได้ คือเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม
ครับปู่
บ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขา ผู้บ่กินแม่นบ่ลูก
ครับปู่
นั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นล่ะได้ การทำบุญไม่ต้องมาอวดอ้าง ทำไปแล้ว เฮาทำไปแล้ว เฮาเฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์ บ่ได้อ้างไผดอก ทานน้อยก็ทำได้ ทานหลายก็ทำได้คือกันนะลูกเด้อ
ครับปู่
อยู่ที่ใจบริสุทธิ์ว่าอยากเฮ็ดอยากสร้าง อยากเฮ็ดอยากทำบ่ เออ คือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างพาเฮ็ดพาทำอยู่คุมื้อ คือพิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อ อยากห้อยอยากแขวนไปก็แล้วแต่ลูกหลาน อันนี้ไม่มีสิทธิ์บังคับใครได้ เพราะสิทธิส่วนบุคคล แม่นบ่ลูก
ครับปู่
เขาเรียกว่าสิทธิส่วนบุคคล
บังคับกันบ่ได้ การทำบุญ แล้วแต่ไผสิอยากเฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็แล้วแต่เนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อันนี้พ่อก็พูดให้ลูกหลานได้พินิจพิจารณา มีสมองสองหูสองตาพิจารณาดู ว่าเห็นสมควร บ่เห็นสมควร เห็นสมควร ว่าสร้างอีหลีบ่ แม่ครูเฮ็ดอีหลีบ่ การเฮ็ดการสร้างก็ต้องใช้ปัจจุปัจจัยแม่นบ่ลูก
ครับปู่
สิสร้างแต่ปากก็บ่ได้เด้อ
บ่ได้แล้ว
เว้าว่าสิเฮ็ด เว้าว่าสิสร้าง ในเมื่อไม่ลงมือมันก็ไม่ได้ ต้องรู้จักเสียสละเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ผู้บางคนได้เงินแล้วก็บ่อยากเฮ็ดบ่อยากสร้าง เก็บกำเข้าแต่ของเจ้าของ ไม่มีผลงานมันก็ไม่ผ่านใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นหอระฆังเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ทำเสร็จไหม
เสร็จครับ
เสร็จ แล้วโบสถ์เสร็จไหม
เสร็จครับ
พญานาคคือกันเสร็จบ่ล่ะอยู่
เสร็จครับ
น่ะ เห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าทำงานผ่าน ประตูโขงกำลังจะเสร็จใช่ไหมยึ
ครับปู่
ทำแล้วเนาะ
ทำแล้วครับ
น่ะ กำแพงวัดเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
น่ะ นั่นแหละคือผลงาน เขาเรียกว่า เบิ่งด้วยหูดูด้วยตา แล้วก็ดูว่าพินิจพิจารณาว่าเขาสร้างไหม ถ้าเขาสร้าง เราก็ให้ได้ เหมือนกับปู่ก็ให้ได้เนาะ
ครับปู่
คันเฮ็ดคันสร้างคันเห็นเป็นตัวเป็นตน เป็นรูปธรรมนามธรรม มันเห็นโจ่งแจ้งอยู่จังซี้ ลูกหลาน หูหนวกตาบอด ผู้ลางคนก็บ่เห็นเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ก็ปล่อยเขา ปล่อยให้เขาไปตามทางของเขา ในเมื่อเราพาเฮ็ดพาสร้าง พ่อพาทำความดี สิสร้างแดนนรกเร็วๆ นี้ แต่ต้องรองบ อีนางหล่าว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ อยู่ พอทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้งบประมาณ งบประมาณ พ่อให้เฮ็ดบ่แม่นให้เฮ็ดซื่อๆ พ่อก็ต้องให้ร่างด้วย ใช่ไหมเอ็ม
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวแทนขององค์ปู่ท่าน
ครับ
ก็ต้องมีสง่าราศีแด่นางหล่า อืม
ครับปู่
ก็เหลี่ยมลูกเหลี่ยมหยาบจักหน้อย ขี้เกียจมันก็บ่แม่นแนวเนาะ ยามนี้เนาะ อือบ่
ครับปู่
ก็ต้องมีรถมีราพาไปพามาเสริมบารมี
ครับ
พ่อก็ต้องให้เป็นเรื่องธรรมดา ในเมื่อทำงานผ่านง่าย สำหรับลูกหลานคอยแข่งกันไปก็คอยได้เทื่อละเล็กละน้อยคือกัน ไม่ใช่พ่อปล่อยปละละเลยนะลูกนะ
ครับปู่
สิ่งใดควรบ่ควร แล้วจิตใจเฮาน้อมรับบ่ลูก ยอมรับไหม ที่แม่ครูพาทำและปู่ตาปู่ชีพะขาวพาทำ ยอมรับไหม จิตเราน้อมรับไหม ในเมื่อจิตเราไม่น้อมรับ ถ้ามีผลประโยชน์ค่อยจะทำ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ก็ไม่ทำและก็ไม่คบ ผัดว่าจั่งซี้เด้อผู้ลางคน
ครับปู่
คันให้เลขถืกกูจั่งสิถวาย คันบ่ให้เลขกูถืกกูจ้างบ่ถืก มันเป็นจั่งซั้นเด้อ
ครับผม
ผู้ลางคนนอนจิตนอนใจ ด้วยใจใช้ศรัทธา วาจาศักดิ์สิทธิ์ ได้ไม่ได้ก็ช่างนะปู่นะ ได้บ่ได้ผู้ข้าก็ห้อยกะแขนนำแม่ครู ติดตามแม่ครูมาตั้งแต่อยู่ดอนอีพ่อพุ้นล่ะ อยู่ดอนปู่ตาพุ้นล่ะ ว่าซั่นว่า พ่อได้ยินหมด พ่อได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกหลานลั่นวาจาเว้ากับพ่อ แล้วก็เว้าหลายสิ่งหลายอย่าง ผู้คิดดีคิดบ่ดีนะลูกเนาะ
ครับปู่
ผู้คิดหวังอยากทำลายด้วยวาจาก็มี ผู้ลางคนไม่มีใครอยากเห็นเราเดินเกิน เห็นแม่ครูพาคือพาสร้างเกิด อิจฉาริษยาในมกในใจ คิดไปแล้วก็เป็นทุกข์แล้วลูกเด้อ บ่ต้องคิดดอกลูก ไม่ต้องคิด ให้เขาคิดไปลูก ในเมื่อเฮาบ่ยอมรับ จิตใจเฮาบ่ยอมรับ แล้วก็ปล่อยไปเนาะ เฮาก็ถือว่าเป็นทุกข์เด้ เนาะ
ครับ
ปล่อยเขาไปลูก เขาทำดีให้เขาทำไป เขาทำได้ให้เขาทำไป ในเมื่อเราจิตใจบ่อยากคิดบ่อยากสร้างแล้วขัดแย้งแล้ว จิตมีอกุศลแล้ว เริ่มคิดเริ่มเป็นทุกข์นะ สังเกตเบิ่งเจ้าของนะลูกเด้อ คันคิดแล้วก็ขัดแย้งเริ่มเป็นทุกข์นะ จิตใจไม่สะอาดไม่โปร่งใส คิดเคียดแค้นอาฆาตมาดร้ายคนอื่น นำคำปากคำเว้าคำทับคำทอ ไปพูดไปนินทาในสิ่งที่ไม่ดี อันนี้พ่อถือบอกให้แล้วลูกเด้อ สิ่งที่แม่ครูได้พ่อประทานเอง ไม่มีใครประทาน ปู่ตาและปู่ชีผาขาวและกับปู่บุญคุ้มแล้วลูกเด้อ คือประทานให้แม่ครูได้อยู่ได้มีเฮือนมีชานมีบ้านมีซองมีรถมีรา เพราะเขามีวาจาศักดิ์สิทธิ์ รับปากพ่อ ตั้งแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันชาติก็ดีนะลูกเด้อเขาทำได้
ครับ
ปฏิบัติได้ ให้ว่าจิตใจมีศีลมีทาน รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี เข้าใจไหม
ครับ
คนเราบารมีมันถึงจะเกิดนะลูกนะ บ่ต้องไปคิดเครียดแค้นน้อยใจให้แม่ครู พ่อเป็นคนให้เอง เข้าใจไหม
ครับ
พ่ออนุญาต ถ้าพ่อไม่อนุญาตแม่ครูก็ทำไม่ได้ เข้าใจไหม สร้างไม่ได้ แล้วก็จะซื้อรถมาเองไม่ได้
ครับปู่
มันอยู่ที่บุญบารมี อยู่ที่คำสั่งขององค์ปู่ชีผาขาวไงลูก
ครับ
ท่านประทานไม่ต้องมาอิจฉาริษยา อย่าไปคิดหยัง อย่าไปคิดมากมาย คันเฮาอยากได้จุดนี้ส่วนนี้ ให้เฮาคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี แล้วลูกเด้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แม่ครูก็เคยทุกข์เคยยากหมดทุกอย่างคือกันกับลูกกับหลาน เวียนว่ายตายเกิดเด้อลูกเด้อ รับกรรมรับเวรมา บาดเจ็บสาหัสพอเห็นหมด ถูกคนรังแก ถูกคนเอาเปรียบเอารัด พอเห็นหมด ว่าแม่ครูจะอดทนได้ไหม เขาก็อดทนมาได้ถึงทุกวันนี้ แล้วเป็นตัวแทนให้ปู่ด้วย เป็นวาจา เป็นคำเว้า เป็นพรสวรรค์ แม้แต่บทเพลงนะ ที่สร้างสรรค์ออกมากลั่นกรองออกมาด้วยจิตด้วยใจ เขาเกิดบารมี เกิดจากจิตนะลูกเด้อ จึงบรรยายท้าวเวสสุวรรณ องค์ปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชได้ ฟังในบทเพลงเราก็รู้นะลูกนะ
ครับ
ว่าจิตเขาเป็นแบบใด มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นลูกหลาน อย่าไปเคียดแค้น อย่าไปอิจฉาริษยากันเด้อลูกเด้อ บ้านเมืองเฮามันกำลังใจคับใจแคบ กำลังฆ่ารันฟันแทง บ้านเมืองกำลังสิถล่มทลาย ก็ย้อนมนุษย์กับมนุษย์ทำกัน เข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็ฟ้าดินทำไมถึงลงโทษ ทำไมไฟไหม้มาได้กัน เป็นหยังฝนฟ้าจังตกจังท่วม เพราะว่าคนไง มนุษย์ทำมนุษย์ แล้วจิตใจคับแคบ เป็นหยังย่างไป ขี่รถไป ไปพ้อกัน ขี่รถสวนกัน ลงมาฆ่ากัน ลงมายิงกัน ก็ย้อนใจนี่ล่ะลูก ย้อนคนไม่มีสติ เข้าใจไหม มีแต่เอาเปรียบเอารัด แบบกับว่ามีเหตุผลซึ่งกันและกัน เรามาย้อนมอง ย้อนมองดูลูก ถ้าคนเรามีน้ำใจใช่ไหม แยกแยะ คิดชอบชั่วดี จิตใจมีศีลมีธรรม ปล่อยวาง อย่าฮ้อนเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่าง โรคร้ายก็ถือว่าเข้ามาเยือนแล้วลูกเด้อ
ครับผม
ภยันอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ถือว่าเข้ามา อันนี้ ลูกหลานคู่มื้อนี้มนุษย์ จิตใจอำมหิต เคียดแค้น ฆ่ารันฟันแทง บ่อยากให้ผู้ใดมาใหญ่เกินเจ้าของ มันก็เลยเกิดศึกสงคราม เข้าใจบ่
ครับ
แล้วเทพเจ้าองค์ปู่ เพิ่นมาประทาน เพิ่นมาโปรดสัตว์ เพิ่นมาโปรดลูกหลาน ชาวมนุษย์ให้มีสติปัญญา เพราะว่า แดนนรกกำลังสิสร้างรอคนชั่วนะลูกเด้อ แดนนรกบ่ได้ใช้คนดีเด้อ แดนนรกใช้คนชั่ว คนเลว แล้วก็มีขุมนรกอเวจีหลายสิ่งหลายอย่างที่ลูกหลานสิได้เห็น พ่อกำลังสิวางแผนวางแผนให้อีนางหล้าได้ไปเบิ่ง แดนนรกให้ทำจุดไหนจุดไหน ให้ลูกหลานได้เห็นจารึก ในเมื่อยังบ่ทันสาย ในเมื่อกลับเนื้อกลับตัวกลับมกกลับใจได้ ยังไม่สายนะลูกนะ เราก็ควรพินิจพิจารณา พ่อมาให้สร้างบุญ ให้อีนางหล้าแม่ครูมาสร้างบุญต่อเด้อลูกเด้อ ให้พาลูกพาหลานคือ ในเมื่อร่างของพ่อไม่มี มีแค่จิต จิตที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ญาณบรรลุได้เห็นได้ เพราะการปฏิบัติของพ่อเอง สื่อสารได้ ถ้าตราบไหนที่ยังไม่มีแม่ครู ก็สื่อสารไม่ได้ ลูกหลานก็จะไม่ได้ยินเสียงพ่อเลยนะ
ครับผม
เอาง่ายๆ พ่อจะเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ สมมุติแม่ครู